แกงเขียวหวานไก่อร่อยอร่อยกินกับขนมจีนค่ะ มาค่ะทุกคนกินด้วยกันกับยายติ๋มนะคะ แซบนัวร์ครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ ยายติ๋ม คืออยากกินแกงเขียวหวานไก่สิมาแกงเขียวหวานไก่กินจ้าไปเฮ็ดนำยายติ๋ม แกงเขียวหวานไก่แต่ไม่มีมะเขือเปราะนะคะจะใส่ มะเขือพวงแทนแล้วก็หน่อไม้ ถั่วแทนค่ะไปเฮ็ดนำกันจ้า นี่จ้ะพี่น้องเครื่องที่เฮาสิแกงเขียวหวานจ้า ก็สิมีมะเขือพวง เครื่องแกงเขียวหวานถั่ว ขนอก้อนจ้ารสไก่ ไฮไลท์ของเราก็คือไก่นะคะแกงเขียวหวานไก่ เราไม่มีมะเขือเปราะเราก็จะใส่ถั่วแทนนะคะ โหระพาหน่อไม้ ใส่ถั่วใส่หน่อไม้แทนได้จ้ะพี่น้อง มีเลือดไก่อยู่หน่อยนึงยายติ๋มก็สิใส่เลือดไก่จ้า เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงนะคะ
เครื่องปรุงกับอะไรดอกจ้ะพี่น้อง ยายติ๋มใส่ขนอก้อนรสไก่นะคะ อันนี้ชูรสถ้าใครไม่กินไม่ต้องใส่ค่ะ รสดี รสไก่อันนี้น้ำตาลนะคะเกลือน้ำปลาค่ะ นี่จ้ะน้ำตาล ยายติ๋มใส่น้ำตาลทรายด้วยจ้ะพี่น้อง น้ำตาลทรายอันนี้แซ่บจ้ะ ที่ยังไม่ฟอกสีนะคะ ยายติ๋มใส่กะทิ2ป๋องด้วยจ้ะพี่น้องยายติ๋มใส่กะทิอันนี้ข้นๆด้วยจ้ะ แซ่บคือกะทิชาวเกาะเฮาเลยด้วยจ้ะอันนี้ ของบลูดากอนนะคะ
เราจะใส่กะทิผัดจากกะทินะคะ ยายติ๋มสิเอากะทิผัดเอาจ้ะ เฮาสิผัดกะทิให้มันแตกมันซะก่อน ผัดหัวกะทิก่อนจ้ะพี่น้อง ยายติ๋มใส่กะทิกระป๋องด้วยจ้า กะทิกำลังเดือดจ้าพี่น้อง เราก็จะผัดให้แห้งๆนะคะ ให้แตกมันแล้วเราค่อยเอาค่ะ กำลังสิได้จ้ะพี่น้อง กำลังแห้งนะคะกะทิเรา ยายติ๋มสิตักกะทิไว้แต่งหน้าจ้า ไว้แต่งหน้าแกงของเรานะคะ นี่จ้าตักไปแต่งหน้า แล้วเราก็เอาพริกแกงลงเลยนะคะ พริกแกงเขียวเรา ยายติ๋มปั่นอันนี้ใส่พี่น้องอัน ข่าตะไคร้ พังปั่นเครื่องใส่จ้าให้มันหอมนะ นี่จ้า ปั่นเพิ่มเครื่องให้หอมนะคะ กำลังได้จ้ะพี่น้อง ที่ยายติ๋มปั่นเครื่องใส่นั่นยายติ๋มอยากให้มันหอมจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮาตำแห้งหอมจ้ะ อันนี้ยายติ๋มปวดแขนตำยายติ๋มก็เลยใส่เครื่องปั่นก็สิมีข่าตะไคร้กระชาย หอมแดง กระเทียมจ้า ปั่นลงไป แล้วมันก็สิเพิ่มความหอมพี่น้อง ถ้าเขาซื้อเครื่องแกงเขาเจ้ามานี่มันก็หอมแต่ว่ามันหาบ่หอมคักปานใดนะ เขาปั่นเพิ่มนี่มันสิหอมหอมจ้ะ เราก็จะเอาไก่ของเราลงนะคะ ค่อยๆหยอดน้ำกะทิลงจ้ะพี่น้อง หอมจังเลย เห็นบ่จ้าน้ำกะทิกับอันนี้มันกำลังออก แล้วมันก็จะมันจากกะทิที่เราผัดไปนะคะกะทิหอมจ้าเสียเวลานิดนึงแต่ว่าได้ความอร่อยนะคะผัดจนกว่าไก่เขาจะสุกเลยจ้ะพี่น้อง จนกว่าไก่เราจะเปื่อยนะคะ แล้วเราค่อยเอาผักเอาเผือกลง น้ำมันกำลังออกนะคะยายติ๋มสิตักเอาน้ำมันกะทิไว้ทาแต่งหน้าจ้าพี่น้องเป็นตาแซ่บตาแซ่บนี่จ้าตักไว้แต่งหน้านะคะไก่เราเริ่มได้แล้วเนาะค่ะใส่กะทิลงไปอีกจ้าทีนี้ใส่เยอะเลยนะคะยายติ๋มสิเติมน้ำล้างกระป๋องลงไปจ้าเมื่อกี้นี่เอาลงแต่ว่ายายติ๋มลืมกดวิดีโอพี่น้องเลยสองป๋องจ้าน้ำล้างป๋องกะทินี่แหละพี่น้อง แล้วยายติ๋มก็จะใส่คนอร์ลงไปเลยนะคะ ให้เนื้อไก่เรามีรสชาติค่ะ เอาก็ใส่หน่อไม้ให้ลงไปเลยจ้า หน่อไม้ที่เราต้มแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วลงไปจ้า ขั้นตอนนี้ยายติ๋มก็จะปรุงเลยนะคะ ใส่รสดีนิดนึง ประมาณปลายช้อน ผงชูรสปลายช้อนด้วยจ้าพี่น้อง น้ำตาล1ช้อนโต๊ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะก่อนจ้า ทำไปชิมไปนะคะ แล้วก็เกลือนิดนึงค่ะ ถ้าผู้ใดบ่กินผงชูรสบ่ต้องใส่เด้อพี่น้อง ใส่น้ำตาลก็อร่อยแล้ว ใส่รสดีก็อร่อยแล้ว แต่รสดีมันก็จะมีผงชูรสอยู่ดอกจ้า <laughs> ที่เด็ดของเราก็คือใส่ใบมะกรูดจ้า ฉีกๆใส่เด้อพี่น้องใบมะกรูดมันจังหอม อันนี้ใบมะกรูดแช่แข็งนะคะ ถ้าอยู่เมืองไทยนี่ก็ไม่ต้องแช่แข็งค่ะ อันนี้อยู่เมืองนอก เราต้องใช้แบบนี้ ยายติ๋มก็สิใส่เลือดลงไปจ้าพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือค่ะ เลือดกะแช่แข็งมันกะอยากจะเป็นแนวอื่นแล้วพี่น้องเอ้ย สีบ่งามกะสิบ่สีบ่งามน้ำเลือดเด้อบาดนี้ รอหม้อเดือดอีกนิดนะคะ ยายติ๋มชิมก่อนเด้อจ้า ว่ามันจะขาดอะไรนะคะ ขอน้ำตาลอีกนะคะ น้ำตาลอีกครึ่งช้อนจ้า แล้วเราก็ใส่ มะเขือเรานะคะมะเขือพวง มะเขือพวงกะสีบ่งามเลยพี่น้องเอ้ย คิดฮอดอยู่เมืองไทยเด้ ของมีแต่ของสดๆงามๆอันนี้ก็สดอยู่ดอกว่าแต่ว่า ยายติ๋มของบ่ได้เฮ็ดกินหลายมื้อเนาะ จักยากอีหยัง ซิมไหมจ้า คือสิพอดีแล้วล่ะยายติ๋มว่า โอเคแล้วค่ะรสนี้ หวานนิดๆเค็มหน่อยๆค่ะ เราก็ใส่พริกเราเลยจ้าพริกชี้ฟ้าเรา แล้วก็โหระพานะ โหระพาเราก็จะเป็นทางอื่นแล้ว เริ่มจะออกสีดำๆแล้ว <laughs> ปิดไฟได้เลยจ้า กะทิที่เราตักไว้จ้ะพี่น้อง ก็อันนี้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วจ้าพี่น้องแกงเขียวหวานเฮา แกงเขียวหวานไก่ เดี๋ยวเราก็ตักออกไปกินนะคะ มาจ้าพี่น้องแซ่บๆน้ำกันจ้าแกงเขียวหวานไก่นะคะ มาจ้าพี่น้องเดี๋ยวยายติ๋มสิซิมให้เบิ่งจ้า <laughs> หอมหอมเครื่องแกงพี่น้อง เพราะว่าเฮาปั่น ข่าตะไคร้ หอมแดงกระเทียมกระชายใส่มันเลยหอมหอม อยากกินก็สมใจอยากอยู่นะคะ <laughs> ยายติ๋มสิกินใส่ขนมจีนจ้านี่ เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ แซ่บ ใส่บักถั่วก็แซ่บพี่น้อง ใส่หมักถั่วใส่ถั่ว หน่อไม้อันนี้ หน่อไม้ก็แพ้ บ่แพ้ <coughs> หน่อไม้ก็บ่แพ้มะเขือเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บคือกันจ้ะ เราไม่มีมะเขือเราก็ดัดแปลงเอานะคะ อันนี้เลือดจ้ะ เลือดบ่ตอนบ่งาม <laughs> แซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บ เฮาเฮ็ดกินเองเนาะ เฮาปรุงตามใจปากเฮามันเลยแซ่บ <laughs> พี่น้อง เดี๋ยวยายติ๋มก็สิขอตัวจบคลิปส่ำนี้ก่อนนะจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ยายติ๋มก็ขอตัวแค่นี้ก่อนค่ะ จะไปกินแกงเขียวหวานก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> อิ๊ว